สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มานานยังครับครับครับ สวัสดีครับ
จังหวัดกระบี่
เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์การจังหวัดกระบี่ด้วยความยินดียิ่งและขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสัตว์น้ำทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำ
ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ
และพี่น้องประชาชน ในพื้นที่อำเภอเหนือคลองขอต้อนรับท่านรองพระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปี 362 ตารางกิโลเมตรแบ่งเขตการปกครองเป็น8ประกอบไปด้วยเทศบาลตำบล1แห่งองค์การบริหารส่วนตำบล8แห่งมีส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามและส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมสวน
อยู่ห่างจากอำเภอเหนือคลอง 7 กิโลเมตร ตำบลคลองขะเมา ทิศเหนือติดต่อกับตำบลเหนือคลอง ทิศใต้คลองขะเมา 1 แห่งมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัด
4เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชนทั่วไปพรรษา 2เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
จำหน่ายในพื้นที่จังหวัดกระบี่ และพื้นที่ใกล้เคียง 67 คน ประชากรส่วนใหญ่
นี้องค์การบริหารส่วนตำบลคลองขะเม้าร่วมกับกรมประมงจัดกิจกรรม
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกับข้าราชการ
การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมประมงและประชาชนชาวงานด้านการประมงและทรงมีพระเมตตาเสด็จ
นายชัยณรงค์
เราจะมีรางตรงนี้นะครับผมจะให้ท่านรองสมชายได้ปล่อยที่รางนะครับเรียนเชิญสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ1 2 3นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรียนเชิญดีนะครับร่วมกันปล่อยได้นะครับ แล้วก็กลับน้ำมาอีกนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ เชิญนะครับตัวแทนทุกท่านนะครับนี้ก็ไปปล่อยพันธุ์กันได้นะครับ ขอบคุณนะครับ นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราจะมีเรือด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีเรือของพี่น้องประชาชนอยู่สองลำด้วยกันนะครับเป็นเรือตกแต่งนะครับเพื่อให้เข้าสู่
เฉลิมพระเกียรติที่ทางจังหวัดนะคะโดยสำนักงานประมงจังหวัดกระบี่กรมเจ้าท่านะคะได้มีการออกแบบร่วมกับในส่วนของความร่วมมือของทางอบต.มีอีกไหมคะทีมประมง มีอีกค่ะเขามาเป็นหัวหน้าส่วนอำเภออีกรูปหนึ่งได้ไหมคะหัวหน้าส่วนอำเภอค่ะโดยทางประมงอำเภอหัวหน้าส่วนอำเภอค่ะเรียนเชิญหัวหน้าส่วนอำเภอค่ะเตรียม
นะครับท่านรองผู้ว่า นะครับพร้อมที่จะให้พวกเราได้เก็บภาพบันทึกนะครับเพราะว่าท่านรองมีอะไรจะให้ผมช่วยโครงการบ้างไหมนะครับผมก็ขอท่านก็ได้นำมาสองโครงการก็คือเรื่องค่าแป้งนะครับขอบคุณมากมากเลยขอบคุณท่าน เลขานุการนายกอบจกระบี่คุณกิติด้วยนะครับเพราะว่าเขาจะต้องให้ทางอบตเขียนกลาง คลองขะเมาสังกัดอบตคลองขะเมานะครับกำนันสุภาพนะครับอ๋อเรื่อง
ขออนุญาตปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
เว้นระยะห่างนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณไปยังประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่นะครับสาวสวยนะครับคุณขอบคุณมาก
เหมือนกันของหนูก็ไม่รู้อยู่ไหน
เยอะมากเลย
อ๋อสองเครื่อง แดงกับชมพูของพี่